ใช่ละของเฮาเล็กตัวมันนี้ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้าหมุนหลัง เล็กตัว สามตัว ตัวใดในเริ่มต้นตัวใด
จากเขาขายมัน
ขายเบิดล่ะตัวนี้บ่ หรือขายเบิดล่ะ ขายเบิดล่ะ มาหยังมื้อนี้
มาหาจับควายควายจับ
บ่มีควายจับเอาเหรอ มาควายหน่อยหรือควายใหญ่
เอาควายหน่อย
ควายหน่อยมันสิอิ่มบ่ มาควายหน่อยครับ น้องตาล นี่ครับมื้อนี้น้องตาล มาบ่มีควายให้จับไผมีควายมาให้จับในเด้อพี่น้อง น้องตาล เปิดหัวครับพี่น้องไผกำลังตามหาแม่ลูก
แง่อ่างแล้ว
ลูกตัวผู้ปาดนี่ครับแม่
ใหญ่อ่างใหญ่ครับโคตรใหญ่เลย
ใหญ่ หนาใหญ่อ่างดีหนังดีเนาะ
ตะกี้เพื่อนก็แสนหมดละ
แต่ขี่ควายเงินแสนพุ่นละเบิ่งครับเบิ่งหนัง
ใหญ่
ปาดนี่ครับเบิ่งเนื้อหนังแม่เพิ่น
ต้นโตดีครับใหญ่อ่างใหญ่แห้งละ
ส่วนสูงกับประมาณ 135นี่ละ35บวก
ตัวไหนล่ะ เอา
นี่ครับแต่ว่าราคาก็ย่อมเยากัน
ย่อมเย่าครับใหญ่อ่างใหญ่แห้ง
แม่ลูก ลูก ตัวเถิกน้อยๆอยู่ครับนี่ครับเอาไปเพี้ยนเอาต่อโอ้อ้วนดีเนาะ
อ้วนดีครับ
ตุกปุกดีนี่ครับเบิ้งถ่ายแม่ ถ่ายลูกถ่ายแม่นี่ครับ นมซีเครื่องดำ <laughs> โคมนี่เปิดราคาไว้
35,000ครับ
35,000 บาทแค่นั้น
ฟังบ่ผิดครับผม
ฟังบ่ผิดครับเบิ้งแม่เพิ่น
แม่ใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆเลยครับ
เบิ้งแม่คักแฮง
อ่างใหญ่หุ่น
เบิ้งหน้าตา
อ่างใหญ่แห้ง
ปากบักใหญ่
ใหญ่หนาหุ่น
ปากใหญ่กินเก่งนี่ครับอันนี้ตัวนี้เป็นควายหนังหนาเด้อพี่น้อง ขนาดว่าขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าก็ยังหนังหนาอยู่คือเก่า
อ่างใหญ่แห้งนะ
นี่ครับ ลำยาวๆ
ยาวใหญ่ครับ
35,000 บาท ราคาต่อรองได้อีก
ผู้ใช้ดีว่าพยายามมาเลย
นี่ครับ โอ้แม่บักใหญ่เลย นี่ครับลูกไส้เพิ่นยังน้อยๆอยู่ประมาณ2 เดือนนี่แหละลูกไส้ก็ได้ อันนี้เพื่อมีผู้มักสนใจแม่ลูกครับ35,000ได้แม่บักใหญ่ๆไปเลี้ยง ลูกไส้รอดีตัวนี้ แม่ลูก35,000 บาทโทรมาเบอร์ใดครับ
083
083
382
382
5954
5954
ครับ
นี่รูปรอเฮานี่ละ
ไงครับไง
โอ้ แม่บักใหญ่เลย อ้าวโคมนี่ก็เป็นเรื่องอีกโคมหนึ่งครับใครสนใจก็ยังโทรมาสอบถามต่อรองได้โดยตรง นี่ครับแม่ลูก35,000ลูกยังน้อยๆอยู่อีกบ่โดนก็สมได้ก็ไปผสมมาใหม่เอา เหมาะ เหมาะอีกแล้ว ขุนนังมัน มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาวัวราคาควายล่าสุดครับ วันอาทิตย์ที่ 2ครับ มีนาคมพ.ศ. 2568ครับมื้อนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ตามหาควายไปเลี้ยงครับหรือหัวราคากลางปัจจุบันเด้อพี่น้องนะครับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้นะครับช่วงบรรยากาศช่วงเช้าๆครับโซนควายนะครับผมควายเลี้ยงควายงามควายเนื้อนี่ครับผสมผสานกันไปเด้อพี่น้องนี่ครับไปเบิ่งราคาล่าสุดกันครับไปครับปาดนี่ครับโคแม่ลูกบ่พ่อ
แม่เลี้ยงเปรี้ยวกันอะไรครับผม
แม่ลูกก็ได้แม่เปรี้ยวก็ได้แยกก็ได้เฉพาะแม่มันนี่จักบาทพ่อ
ครับ ครับ พอมัน32,000
32
ครับผม
สายเขา
ครับผม
เขาคือค่าคือแน่แต่พ่อเมียจะบอกพ่อนี่พ่อกับพ่อว่าดิ
85นี่นะ
ประมาณ85เส้น
ครับ
สายเขาเปิดไป32คะแนน
ครับผม
ทองว่างหรือทองหรอพ่อหรือยังไง
ต้องไม่ได้ว่างครับ
มีลูกบ่โอ้จักเดือนละพ่อ
ประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือนอันนี้เป็นสายเขาสายอนุรักษ์สายโบราณทองอีก5 เดือน
วัฒนธรรมไทย
ครับผมส่วนสูงประมาณ135บวกเนาะพ่อเนาะ
35 36นี่นะ
35 36แต่ว่าเบื้องหน้าตาคักๆกันแต่เบื้องเขาอันนี้ไผหารุ่นนี้เด้อครับพี่น้องเอาไปอนุรักษ์ไว้สายเขาสายโบราณเฮาเขาแบบยาว85เส้นขึ้นนี่ครับเบื้องเขา
โอ้ยแต่เราแต่แก่
กล้วยเก่าแก่เราอุบลเฮาบ่พ่อ
ครับพี่บุญ
พี่บูลเฮานี่ครับเบื้องโครงสร้างโดยรวม32,000ปูนหางเกือบลากขึ้นนี่ครับเฉพาะแม่32,000เหมาะอีกแล้ว
เบิ่งประจำ
อ้าวใครสนใจโทรมาเบอร์ใดพ่อ
062
062
8988
8988
720
720
ครับผม
อำเภอ
พี่บุญมาสหาร
พิบูลมังสาหาร
และเวรอาจารย์
ครับผมอยู่ละเวนะจารย์นะพ่อเนาะ
ครับผม
กันไปทางนั้นส่งให้ฟรี
ครับผม
นี่ห้องหาเดือน
50 โลส่งให้พี่ด้วย
ครับผมนี่สวยดีปากใหญ่กินเก่งเอาไปอนุรักษ์ไว้เนี่ยรูปล่อเขาเนี่ยละ
เมื่อไหร่จะมาเผื่อเรื่องอีก
<laughs> ครับผมมันหมานพ่อนี่ครับ
เอาสัมผัสครับ
ปาด
สัมผัสเลย
คนงามขายควายเลยครับโอ้รูปรอเฮาอนาคตพอพัน
อนาคตพอพันธุ์ครับ
กล้วยตัวนี้พอเปลี่ยนเพศยืนดีขนาดมันไม่สิสื่อแม่นบ่อยากยืน
พอเปลี่ยนก้นจูงยืนดีปั๊บ
ครับ
เป็นลูกไส้คุณนะพี่
ครับผม
เปิดราคาไว้
32,000ครับผม
32อายุจักปีละครับ
อายุปี8 เดือนครับผม
ปี 8 เดือนฟันน้ำนม
ครับผม
นี่ครับไผหาพอพันอยู่นะผมตัวนี้
แม่พันธุ์กัน
แม่พันก็พี่แม่พันก็ได้ <laughs> โยกเข้าขึ้นหนู
แกท่านนี่บอกว่าแต่ 30,000แถมผู้นี้ไปรับเอา
โยกเข้าขึ้น ฮะ
ผู้เลี้ยงนี่บ่
ว่าย
30,000แถมกูนี่
แถม
300,000ได้อยู่
แต่ว่าพุทธเจ้าไปจะได้ไก่ตามคน
ฮะ300,000ได้อยู่คนวะ
โอ้
บ่แม่น30,000นี่ครับลูกชายคุณนะพี่ ให้น้องบอมจูงนะครับผม
ผมสีไว้หนูได้ดิ
สีผู้นี้บ่ สีได้คนบ่
จะทาย กล้วยหรือทาย
ทายคนทายคน
บ่แล้วสีพุทธสอง
คนงามจูงควายงาม นี่ครับ โอ้
อันน่าใช้กล้องไม่ได้
32,000นี่ เอาคนไปเลี้ยงบอมมันบ่
แถมคนเลี้ยงด้วยเลย
แถมคนเลี้ยงบอมครับ
ใช่ค่ะ
น้องบอมโอ้ ต่อรองได้
ให้32,000เลยนะก็ได้คน
เอาแถมบ่พอแถม
เอาแท้เอาคนไปเลี้ยงน้ำว่าซั่นว่า ค่าเทอมแพงเด้
นะคะเทอมแพง
นี่ครับเบิ่งหน้าตารูปหล่อเฮา ส่วนสูงก็สิประมาณ140อยู่หรอก นิสัยเชื่องดี ลูกชายคุณทวี นี่ครับ แข้งขาใหญ่ดี โอ้ น้องบอมคนงาม
เอาแล้ว
เอาแล้วเห็นปะ
ว่าทั้งคนไหน
ฮะ
ฮะ
เอาทั้งงัวทั้งคนทั้งควายทั้งคนบ่บาดนี้
แม่น
โอ้
ได้ตัวเนาะเดี๋ยวขึ้นรถไป
เอาคนโอ้ยเอาควายขึ้นรถ
สีดอกสีดอกเอาขึ้นรถเลยขึ้นรถ
มันสิเปื้อนเอาขึ้นรถ
โอ้ยก็เขา
มาแล้วเว้ยขอกัน
อ้าว เห็นในผู้สาวมาจูงนี่คนถามแซวเลยพ่อใหญ่ผู้เฒ่าก็มาถามเหมือนกัน
32,000พอแล้วค่ะ
32
เบอร์โทรเอาเบอร์โทรไปนี่
099
099
124
124
1490
1490
สาวบ่จะได้เบอร์อัน
ว่าอยากเบอร์ใดผู้สาวบ่บัดนี้ได้เบอร์พอ
บอกเอาที่
เบอร์ผู้สาว
หนูเคยให้แล้ว
คนที่โทรมาหลายคนว่ะ เอาไงฝากร้านไว้คือเก่านี่ล่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านน้องบอมมาทุกวันอาทิตย์
ใช่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงปิดเทอมหนูจะมาวันอังคารด้วยค่ะอังคาร
อ๋อวันพุธเนาะ
แม่นค่ะ
ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์จะมา ขายหยังแน่ร้านเฮา
ขายอาหารตามสั่งค่ะ
อาหารตามสั่งเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
นี่ล่ะใครสนใจ เบอร์โทรมาให้
มา
เดี๋ยวคนจะโทรมา
เลย
ติดต่อทาง
ที่ร้านได้เลยค่ะ
ที่ร้านอยู่ร้านนี่ล่ะไปมาสั่งกินเนี่ยยังดีเห็น
ตลอดค่ะ
งามคือเก่าครับเอามันๆครับผม โอเค
หาแม่หน่อย นั่ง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  ก็ดีแหละเกี่ยว
โอ้
ให้แม่หน่อยนั่งนั่ง
นี่หอดแก้วว่ะนี่
แม่สาวหน่อยนะ
มีแม่สาวหน่อยโอ้มีแม่สาวหน่อย
25,000
เอา เบิ่งแม่สาวหน่อยของ หอยโอ่ง กำลังจับเบิ่งอยู่ ลูกสาวสลามส้น บ่ต้องจับก็ได้เนาะ นี่ครับลูกสาวสลามส้น ผู้นี้ลูกสาวของหอยโอ่ง <laughs> ผู้นี้ลูกสาวสลามส้นเปิดราคาไว้
25,000
25,000นี่ครับหน้าตาสวยดีลูกสาวสลามส้น ไปหารุ่นสวยๆอยู่นะครับผม นี่โครงสร้างโดยรวม ส่วนสูงประมาณ120นี่แหละ ประมาณ ครับหน้าตาดีโครงสร้าง เกือบเรียบดี 25,000 บาท ตัวนี้รอบทิศทาง รอบทิศทางรอบทิศทาง เบิ่งกันเด้อพี่น้องไปหารุ่นนี้อยู่ สวยๆ 25,000 กว้างหางช่วงท้าย โอ้ เบอร์โทรไปครับเบอร์โทรเฮา
094
094
397
397
0005
0005เบอร์โทรพอ
เบอร์หนู
เบอร์โทรหนู น้อง
แพตตี้
แพตตี้โอ้ให้เบอร์โทรเจ้าของเด้อมื้อนี้ ใครสนใจโทรมาได้25,000ต่อรองได้เบิดมือเบิดคืน ขั้นเมาผู้ขายไปดิ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย ว่าได้โทรหาพอเอาโอเคครับผมใช้หลักของเฮาเล็กตัวมื้อนี้ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้าหมุนหลัง เล็กตัว สามตัว ตัวใดในเริ่มต้นตัวใด
จ้าเขาขายมัน
ขายเบิดล่ะตัวนี้บ่
บ่ค่ะ
หรือขายเบิดล่ะ ขายเบิดล่ะ มาหยังมื้อนี้
มาหาจับควายบ่มีควายจับ
บ่มีควายจับเอาเหรอ มากล้วยหน่อยหรือกล้วยใหญ่
เอาควายหน่อย
ควายน้อยมันสิอิ่มบ่ มากล้วยหน่อยครับ น้องตาล
ค่ะ
นี่ครับมื้อนี้น้องตาล มาบ่มีควายให้จับไผมีควายมาให้จับในเด้อพี่น้อง น้องตาล โอ้นี่ครับเสียใจด้วยนะครับ ขายเบิดแล้วบ่มีควายจับ ขายดีบ่มีควายจับเลย สั่งสีสันจักหน่อย สั่งสีสันจักหน่อยครับผม นี่ล่ะไผอยากมาตลาดมาชมเมือง มีคนงามมาหาจับควายเล่นพวกมื้อนี้ หลายคน <laughs> นี่ล่ะ น้องตาลครับพี่น้องโอเค อันนี้สาย เนื้อพร้อมใส่งานวะ <coughs> รูปปากเลย <laughs> 30,000 กว่า รุ่นนี้ครับเนื้อหลายๆ35 คะแนนพอแล้ววะ เนื้อพี่ดี อันนี้ว่ากันราคาเนื้อเด้อพี่น้องนี่ครับอ้วน400ขึ้นครับ400ถึง500โล ควายนี่มันสิหนักกว่างัวอยู่ มันอ้วนกว่ากัน มันอ้วน นี่ครับ อ้วนก็อ้วนแน่นก็แน่นนั่นนะนี่ครับ35,000เด้อพี่น้องราคาห้องไว้ ขั้น30,000ขึ้นเนี่ยเพิ่นจะขายให้กันอยู่เฒ่าแก่เวียดมายิ้มเปื่อยๆเลยรูปปากเลย นี่ครับอ้วนดีใหญ่ดี นี่ครับราคา สายเนื้อเนี่ยเพิ่นตีราคาเนื้อว่ากัน กำลังต่อรองกันอยู่ สองเก่าขายอยู่สันว่าบาดนี้เอ้า ใหญ่ดีอ้วนดี นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศการ ต่อรองซื้อขายกัน สักเก่าเนี่ยเวียดสิเอาแบบว่า อยากได้เต็มจังหน่อยอยากได้สามจังหน่อยนะครับผมเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง เกินสูงประมาณ135บวกกัน
อุ้ยยากเตี้ย
ห่วย
เราซื้อง่ายจ่ายง่ายปันนั่นเอามันหยัง บ่ขาหรอกเราซื้อเนาะ
ใจสดเลย
จะได้แต่ใจก็คือเก่า
สองตัวนี่ พอขายโอ้พอซื้อพอซื้อ <laughs> สองตัวพอซื้อครับ เอานี่ละประมาณ85สองตัว8,500ราคาซื้อขายกันแล้วนะครับเดี๋ยวได้เพิ่นสิไปต่อเด้อพี่น้องนี่ครับสองตัว8,500โอ้ ของแท้
ของแท้ของแท้
เฒ่าแก่บ่ครับ
มาจากเมืองนอก
โอ้ไม่ได้เมืองนอกเลยบ่ครับ
มีแต่เมา
ฮะ
บ่ทนแต่จะจองมือไว้นี่
ว่าของแท้ตัวนี้ ได้เอ็กตัวแล้วว่า
กำลังได้16
16แล้วหารุ่นไหนอยู่
รุ่นน้อยโค้งโค้งโค้ง
อ๋อเป็นโคมแม่ลูก
แม่ลูก
ประมาณหมื่นกว่าบาทสิบ่ครับ
หมื่นกว่าบาทครับไต่สองวันนะไต่
แม่ลูก 16,000 กว่า 17,000 18,000
ไต่สองประมาณนี้พิจารณาเบิ่งเลย ได้16โคม
ได้16 โต
โอ้16โต โคมนี่ซื้อหรือเปล่าครับนี่
ยังอยู่
ใกล้แล้วบ่พ่อ
เพิ่นว่า 23,000 ต่อราคาเพิ่นอยู่
20,300
23,000 หมดติ
<laughs> เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับพี่น้อง 23,000แม่กับลูก
แม่งามแต่ลูกบ่งามปานใด
แม่งามแต่ลูกบ่งามปานใดเพิ่นว่า ลูกก็งามแน่อยู่ดอก นี่หน้าตาดีอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละ
จังซี่นี่แม่ยังไปเปิดเบิ่งพ่อได้เห็นลูกเจ้าของนำ
ครับผมโอ้ สุดยอดสุดยอดนี่ละ นี่เฒ่าแก่มาซื้อเน้นเป็นโคมมันวะเฒ่าแก่จากต่างประเทศเฮาวันนี้ได้16 ตัว ที่เด็ดที่เด็ด บุญเพิ่นก็โทรศัพท์กันทางบุญแน่นอนแน่นอน
ทั้งลูกทั้งเมีย16 โต
นี่ พอซื้ออยู่นี่ก็ได้
ซื้อมา 20,000 ครบนี่
20,000เพิ่นสิขายให้อยู่ แม่นว่า20,000ขายบ่ครับ
เอาเงินขายวันไหนครับ
อ๋อยังบ่ได้อยาก21,000นี่บ่
มันเปิดกล้องเสียวนะ
สุดอยู่หันแล้วครับสุดอยู่3,500แล้ว
23,500นี่ครับเพิ่นกำลังพิจารณากันอยู่ เอ้า
16 ตัวลูก
เพิ่นจะเอา23,500เลย โอ้กำลังต่อกันอยู่ ใกล้ละลาสัน <laughs> มันมันพ่อมันมัน ครับผมนี่ละ
ได้สามคน
นี่เดี๋ยวเลย โตละ <coughs> โอ้ย25,000 บาท โตละพี่น้อง เอาลูกไปเที่ยวเวียดแล้วเหลือแม่ ครับสังเกตเบิ่งเต้านมยังตรงๆอยู่ นมยังตรงๆอยู่ครับนมยังตรงๆ25,000นี่ห้องไว้ต่อโต ครับเอาไปขุนต่อ มันอ้วนเอามาใหม่ นี่ครับส่วนสูงประมาณ130 130 35นี่ครับเอาไปขุนไปเกลือต่อเอาไปเลี้ยงก็ได้
ตัวนี้ทรงลูกงาม
ทรงลูกงามดี แต่ว่าคู่มือนี่เพิ่นตีราคาเนื้อเลย นะครับเอาไปอ้วนๆจะก่อนจะกลับมาใหม่เด้อพี่น้อง25,000โทรมาเบอร์ใดครับ
093
093
329
329
3601
3601เอาไปขุนต่อ
เอาไปใส่หยา
ไปใส่หญ้า
ขายกัน
เพื่อ
เขากลับไปใส่หยา
เพื่อมันขึ้นกระสมมาใหม่อีก
นี่
เหมาะเลยคุณ ตัวนี้หมกใหญ่เลยนี่ตัวหมกใหญ่เลย นี่ครับสองหายตัวใหญ่เลย แต่ว่าลูกมันไปเบียด ไปเบียดแล้ว นี่ครับ เป็นควายเลี้ยงครับ แต่ว่าก็ไปตีราคาเนื้อ ครับ นมยังตรงๆ สังเกตคอแม่แยกลูกครับผมสังเกตบางเต่านมเพิ่นยังตรงๆอยู่ บรรยากาศโซนสายเถิกครับพี่น้อง
ไอ้ไส้
เอา9,000มาหัวใจกันมา
โอ้ยไอ้ไส้เป็นหยังมันคือสร้างมา
เอาอีดียินแล้วว่าอันนี้สายเนื้อ รุ่นน้อยๆนี่ครับส่วนสูงประมาณ120กว่าๆเอาอย่าบาทละพอเอาเงิน
โอ้ยได้22,500
เพิ่นต่ออยู่
ต่ออยู่
22,500นี่ครับตัวนี้ ราคาเพิ่นห้องไว้ครับผมนี่ ที่เด็ดที่เด็ด แกจะจัดไปใน32คะแนนไป
ครับ
นี่ก็เปิดไว้32รุ่นนี้ส่วนสูงประมาณ100ประมาณ125บวกเนี่ยซึ่ง130บ่เกินนี่32คะแนน เปิดไว้ นี่ครับแต่ว่าต้องเน้นแกจักหน่อยเบิ่งหน้าตา เพราะถ้าขี้มเลย <laughs> นี่ครับตัวเดียวไว้ แคนตัวเดียว มาในรุ่นจังสนะตัวเดียวบาทเท่าไหร่
กันเจ้าของก็ไปใส่
เจ้าของบ่อยู่
พอพันธุ์โดนเขาโลก
อ๋อก็โลพอพันออก เป็นราคาเหนือเลย เอาเบอร์โทรไปก่อนได้
061
061
212
212
6954
6954
สีเมืองใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เหลือตัวเดียว
ครับ
ห่วยแสดงว่าคือคักแน่ที่สุดมื้อนี้
ก็พอได้ขายอยู่
ก็ได้ขายกันอยู่
แต่ว่าเขาซื้อแต่ร้อยเนาะ
เออรุ่นมอใหญ่แห้ง
ครับรุ่น20,000กว่า
ครับ
หมื่นกว่า
อืม
รุ่นม่วนใหญ่ๆก็ยืนอยู่
ยืนถ่าซื่อๆยืนถ่าเมื่อ
ยืนแถวเมื่อ
โอ้นี่ครับ ห่วย <laughs> อ้าวแม่ลูกยาบาทพ่อ
43,000
43,000ครับแม่ลูก ห่วย ลูกไปอาบน้ำมันไม่ใช่หรอนี่ ลูกตัวเถิกตัวนี้ ลูกตัวผู้ ลูกหนาวแห้งจนไม่ต้องน้ำห้อนบ่ นี่ครับลูกไส้ แม่ลูกลูกตัวผู้43,000แม่สูง140บ่พ่อ
140ครับ
ประมาณ140นะครับหนาอ้างดี ยาวดี นี่ครับ ลูกตื้นแล้ววะนี่ ตื้นแล้ววะ <laughs> ลูกน้อยหอยสัง อ้าว43,000โอ้บริการส่งถึงที่ตัวนี้ นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องยัง นี่ครับ อันนี้ไฟหาแม่ลูกอยู่นะครับผม เหมาะขนาดเลยนี่ครับหน้าตาดี ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับเบื้องเขาเปิดดีแห้ง มะพร้าวเกือบเรียบง่ายดีไปหาไปเลี้ยงต่อรองได้เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ของไอ้เตี้ยเศรษฐานั่นล่ะ
เออ
จักบอก ไม่เตี้ยนั่น
ชื่อเบอร์โทรเบอร์ไหนบัดนี้
เอาเบอร์โทรผมก็ได้
เออเอาเบอร์โทรเจ้า
061 339 2157
43,000
ครับต่อรอง
ต่อรองได้นี่ครับส่วนสูงประมาณ140แม่ลูกครับไปหารุ่นนี้อยู่ โอ้มาตรฐานดี นี่ครับไปแล้วอ้าว เห็นแต่ถ่ายแต่ดากไปเลย อันนี้เบื้องซ้ายเทิกคือกันครับ โอ้พ่อมาขายเองเลยบ่พ่อ จักบาทพ่อแบบนี้48,000ห้องไว้คือสูงดีแท้ ว่าแม่น150อยู่บ่นี่ สูสี บ่ถึงกับใกล้ถึงครับ48อยาก48ต้องหอเนาะ เข้าให้ยาบาทหรอพ่อ
40,000 ซื่อ
เข้าอยากได้48คันจัก45ก็สิคืออยู่ติ
หา
มองเอาเงินนี่45แต่ว่าโอ้ปืนข้อดีขึ้นกันเนาะ นี่ครับเบื้องโครงสร้างโดยรวม ควายผูใหญ่ๆ นะครับแต่ว่าตีราคาเนื้อให้คือกัน48,000เอาเงิน45,000โอ้ของแท้บ่ แจ้บาทละพ่อนะ22,000ไปแล้วครับ สายดำ <laughs> ง้อกระดำหมดว่า ตามราคาเบิ้งเด้อพี่น้องนี่ครับราคาเปรียบเทียบเบิ่งเอานี่ครับเบอร์โทรมีบ่ล่ะพ่อ ได้ใส่โทรศัพท์บ่ล่ะ บ่ได้ใส่นะหมอเนาะอ้าว48,000เปิดไว้นี่ครับ พิจารณาเอาพี่น้องนี่ครับราคาพอละห้องไว้ ตัวแบบใหญ่ อยากแย่ว่าละบัดนี้ แม่ลูก
แม่ลูกห่วยอยาก25,000
25,500
5,000 5,000
โอ้ 25,000
500ก็ให้แล้ว
แม่กับลูก
แม่น
ฟังบ่ผิดเลยตัวนี้
แม่นแม่นแม่กับลูกแม่กับลูก
ลูกแม่อย่างดี
ลูกแม่ สดสด
อีหลีบ่25,000นี่
25,000
โอ้ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกบ่ต่อบ่ขาย
นี่ครับ บ่ต่อบ่ขายเบิ่งหน้าตาเบิ่งลูกตัวแม่พร้อมเลยพี่น้อง
คันเสียงใหม่บ่ไปส่งเลยล่ะมันไกล
25,000 บาท
แม่น
ไปหาควายไปเลี้ยงอยู่นี่ครับลูกแม่อย่างดี
สดเป็นสดลูกแรกเลยนะ
อีละ นี่ครับลูกแม่อย่างดี
หูเจียงเสียงหนาตึ๊ดปืด
ไปหาไปเลี้ยงครับตัวนี้ราคา ต่อรองได้อีกนะครับ25,000ส่วนสูงก็จะประมาณ 130นี่
130 เงาเงา เงาอันลาด
เบิ่งเอาพี่น้องบ่เบาหลาย นี่ครับ25,000ต่อรองได้อีก ตาแต้มดีโยลูกก็ได้ พอเลี้ยงพอซื้อพอขายกันอยู่ดอกนี่ครับราคาห้องไว้
ขาแข็งดี
นี่ครับโดยรวม
การตำนี้สุยางโดน
ประกันตรงนี้ทุกอย่าง นี่ยางวนโซ่พร้อมนมซีเครื่องดำ
แม่น สีเครื่องดำแจ๋วแจ๋ว
<laughs> อ้าวใครสนใจโทรมาบ่ได้ไอ้
064ครับ
064
767
767
4471
4471
แม่น
นี่ครับ
บ่ไปแต่เชียงใหม่
โอ้นี่ครับ
ไกล
แม่ลูกครับ25,000แจ๋วเลยลูกแม่ ลูกแม่ลูกแม่
ยังขายไปแล้ว
คมหน่อยนี่ก่อนเอาคมหน่อยจักบาทพอ
ก็ได้ขาย 4ตัว ผมหน่อย15,000
10,500ได้บ่เขาว่า
15,000บ่
ได้15,000โอ้ได้15,000
เพิ่นให้4,500เจ้า5,000ไก่ก็ได้กันน่ะ
ลูกผู้
ตัวนั้น5,000น่ะซื่อๆตัวนี้7,500นี่
ตัวนี้ 5,000ซื่อๆ ตัวนี้ 7,500
มาใหม่ทุ่มมาใหม่แม่ 7,500ห้อง8,000ลงมา7,500ก็สิได้ขายสิขายมันเดียว
ห้อง 8,000ขาย7,500
สองตัวนั่นสองตัวนั่น30,000 30,000ตัวละ5,500
ตัวละ5,500
ไงเบิ่งแล้วตัวนี้
สองตัว ตัวละ15,500
แมน30,000สิเอาเพิ่นให้
30,000ก็อีก1,000
สิได้กันนั่นแหละต้องออกมาสีรถปั๊บรถนี่
ครับผมนี่ครับ
ถูก
สายขุนสายขุนเข้าไปขุนต่อ
แมนพวกแขกประชุม
ขุนเอาเนื้อเอาหนังแขกปทุม
มาแล้วนี่มา นี่มาเดียวมาเดียวบัดนี้
โอ้มาแล้วว่าแบบนี้
มาเดียวนี่สิขายเด้อพอจะแตะเด้อนี่เด้อสิขายกันเด้อเอาเบอร์อยู่บ่เอาอีกเนาะ
โอ้ เอา อีกเอาไปอีกรถ
086 257 8413พอจะแตะควายถือควายงามขายลูกเดียวถ้าเบิ่งเด้อสิขายสิ
โอ้ขายอย่างเดียว ทุกรูปแบบเลย ไปแล้วครับทุกรูปแบบอีดีครับพญาแต่เฮา ตัวเดียวกับขายวะนี่ <laughs>
ตัวนี้9500ขายจังหวะ
สายมือนี่9500ขวามือละพ่อ
ขอเมื่อก็85
8500 95กับ95
85
85กับ95 ตัวนี้สีเหลืองกับสีแดงเอ้า
เออ สีเหลืองกับสีแดงมันตัวเกา
มากตัวได้ก็เอาบาดนี่
เนี่ยมีแต่ตัวงาม
นี่ครับ คันคู่ได้พ่อรับไหน
ทั้งคู่ก็สิหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแปด
18,000คันเอาคู่ ต่อรองได้อีก
ต่อรอง
ต่อเป็นคู่ก็ดีไปคือกัน สองตัว17,000 18,000
18,000ต่อรองได้เลยต่อได้
ตาแต้มแก้มจ้ำส่วนสูงประมาณ115บวก
ต่อได้สองว่า
นี่ สาวหน่อย
เออ
สาวหน่อย
แบบงาม
แบบเหลืองกับแบบขาแดง
ตายแล้ว
วิทย์ตายแล้วพวกนี้สนตะไคร้เรียบร้อย
แม่
นี่ครับเบื้องท้าย
โตแล้ว
เอารุ่นนี้ไปเลี้ยงกับว่าพิษหวังคือกัน
ผิดหวังเอาลูก
สิใหญ่ไปหนาดีหรอก
ไม่หนา
วิทย์ตายแล้ว
ตายแล้ว
เบอร์โทรไปอีกพ่อเบอร์โทรเฮา
095
ครับผม
10 955 96
นี่ 96
ครับผมกล้วยอยู่ฟาร์มใหญ่ว่าซั่น
ครับผมนี่ละสองตัว
เออ
นี่ละขาวแดง
ขาวแดง
เหลืองแดงเหลืองแดง นี่ครับใครสนใจรุ่นนี้ ใต้เมิน พิมพ์นิยมรุ่นขายดี